เริ่มยังไงฮะเริ่มขั้นแรกก่อนล้างเห็ด
เอาไปล้างเห็ดก่อนนะคะ
ชะอมแล้วตอนนี้เจ้ากำลังชะอม
ไปล้างเห็ดเนี่ยนี่ล้างเห็ดเนี่ยนี่ล้างเห็ดล้างเห็ดนี่ล้างเห็ด
อ๋อจะอมเหรอคะ
ล้างเห็ดขาดไปเลย
ตอนนี้นะ ตอนนี้ กำลังจะตำพริกนะคะตำพริกก่อน
ตอนนี้เขากำลังตำพริกกันอยู่นะคะ
ตำพริกพร้อมกระเทียมให้ละเอียดครับ เมื่อล้างเห็ดเสร็จแล้ว นำมาฉีกเป็นชิ้นๆ พร้อมที่จะนำไปผัดครับ
พร้อมไหม
พร้อมเลยค่ะ
อ่ะต่อไปนะครับ
โอเคแล้วเด้อ
ขั้นตอนวิธีทำในการผัดเห็ดนางฟ้านะฮะ
โอเคโอเคแล้วเด้อ
ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วเทน้ำมันลงไปครับ
เตรียมไหม้ใส่
เอาละฮะ
ใส่มาเลยค่ะ
เอาละ
ลวก
เทพริกกับกระเทียมลงในกระทะผัดจนหอม
อย่าก้มหัวลงมานะ
เดี๋ยวเราซื้อเนี่ยไปกินต้มได้สบาย
ทั้งหมดไหม
ไม่ใช่
ดูก่อนทั้งหมดไหม
พัดหน้ามันจะแม่ ขอได้เป็นแค่คนนี้อยากซื้อน้ำมาซื้อ
แล้วครับหมดแล้วครับ
โอ้โหลาบเนี่ย
หอมมาก
เดี๋ยว
เห็ด
เดี๋ยวใส่
มาเริ่มห่อแล้วต่อไปเทเห็ดนะครับเทเห็ด
เทเห็ดเลยค่ะ เทเห็ดมาค่ะเทเห็ด
เทเห็ด
เดี๋ยวพี่ให้ซีอิ๊ว
ไม่รู้แก้วไปไหน
เยอะมากเลยนะครับเนี่ย
เทลงมาดิ
ไม่รู้ว่าไปไหนไม่รู้แล้ว
นั่งเยอะ
ครับ จะล้นไหม
เทลงมาเลยค่ะมันก็จะยุบแล้วค่ะ
จะล้นแล้วจะล้นแล้ว
เอาอะไรก็ไม่เอาอะไรเอาอะไร
โอเค
ซีอิ๊วกับไข่น้ำส่งให้แกหน่อยดิ
นี่
นี่นะครับ
ก็หมายว่าแกดื่มน้ำแล้วแกบอกแกถ่ายน้ำ
อันนี้เราก็จะปรุงเครื่องกันนะคะ
แกดื่มน้ำอยู่
อ่ะไม่รอมันสุกก่อนนะ
มันก็สุกไปในตัวแหละโยก
มีส่งให้แก
ตอนนี้ปรุงอะไรฮะปรุง
ไม่จะเถียงเชฟดิใส่น้ำมันหอย
โอเคโอเค
เริ่มจากใส่น้ำมันหอยแล้ว
ค่ะ
ไม่ตวงช้อนใช่ไหม
ไม่ต้อง
กระซวกเลยใช่ไหม
ก็ซวกเลยค่ะจริง
โอเคกระซวกเลยนะฮะ
กะระยะแม่นยำ
ต่อไปซีอิ๊วขาว ปรุงซีอิ๊วขาวนะฮะโอ้โหสองกระซวกฮะ
ต่อไปซอสค่ะ
ซอสปรุงรสนะฮะ
นี่เหรอ
ซอสปรุงรส
ใช้น้ำมันเปล่าซอส
ปรุงรสครับเราไม่ใส่น้ำมันนะฮะ
โอเค
โอ้โหหอมแล้วอ่ะเริ่มหอมแล้วอ่ะ
นี่ทำวิธีแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ
ต่อไปนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ
ใส่น้ำตาล
โดยช้อนตวงนะคะเพิ่งตวงมาหยดๆเมื่อกี้
เฮ้ยกินไป
ใส่แค่นิดนึง
น้ำตาลเยียวยานะครับอันนี้น้ำตาลมิตรผลนะครับนี่น้ำตาลมิตรผล
เหมือนกัดมากัดตรงนี้
ใส่ดี
ใส่ดีไหม
เห็นไหม
เริ่มได้กลิ่นแล้วฮะได้กลิ่น เริ่มได้กลิ่น
เห็นไหมนะคะ
กลิ่นน้ำมันหอยนะครับ
เราไม่ต้องใส่
ชิมน้ำ
ชิมน้ำดูค่ะ
ชิมน้ำอ่ะ หูน้ำไม่ใช่ขลุกขลิกนะเนี่ยต้มเห็ด
เออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอยังคะ
พอแล้วพอแล้ว
โอเค
กลมกล่อมหูหอมหอมมาก
เห็นไหม
จามถึงข้างล่างเลยนะฮะ
เป็นผัดเห็ดแล้วทำไมน้ำมันเยอะแยะขนาดนี้คะคุณโย
ต้องรอให้มันแห้งครับรอมันแห้งก่อนนะครับ
ไอ้บ้าเห็ดก็นิ่ม
น้ำ
ผัดจนกว่าน้ำมันจะแห้ง
พอดี
ไม่ใช่นะ
ไอ้บ้า
น้ำมันเวลาเราล้างเห็ดแล้วเราเทน้ำออกไม่หมดไงเรา
น้ำเยอะจัด
เราคิดว่ามันสุกหรือยังครับเราจะรู้ได้ไงว่าเห็ดมันสุกอะฮะ
สุก ก็นี่ไงคะมันนิ่มๆแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหม
เชฟฮะ มันอาจจะนิ่มอยู่แล้วหรือเปล่าฮะเชฟ
เห็ดมัน ไม่นิ่มหรอกค่ะเนี่ยไม่เชื่อต้องลองตักเห็ดชิมดูนะคะว่ามันจะสุกหรือไม่สุก
อ๋อ ชิมไหมชิมไหม
ตาบอดต้องลองตักเห็ดชิมค่ะ
ไอ้ลิ้นไม่มีรสแล้ว
เอามือจับเห็ดได้ไหมขึ้นมากิน
เอ้ยไม่ได้เอาชิม
เดี๋ยวผมตักเห็ดก่อนนะครับ
เนี่ยน้ำอย่างนี้แหละอร่อยเลย
เดี๋ยวนะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยครับ
โอเคเห็นไหมสุกแล้วเห็นไหม
ผ่านไหมฮะผ่าน
ผ่านแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะผัดเห็ด
อ่ะ
เมนูที่2ครับ น้ำพริกกะปิ ขั้นตอนแรกครับ เด็ดพริกขี้หนูสวนและแกะกระเทียมใส่ลงไปในครกครับ
เทียมกระเด็น
ตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียด
กระเทียมใหญ่เลย มีใครคอมเมนต์อะไรบ้าง
มันต้องใช้กระเทียมเล็กเนาะ
เออ มันต้องใช้กระเทียมเล็กนิดเดียวกระเทียมไทย
ใส่กะปิลงไปแล้วตำให้ละเอียด
มองจนรกพริกจะกระเด็นเข้าตาแล้ว
เอาแผ่นหนึ่งนะฮะ
เอาปาก
ไม่เอา
นี่
เอาเร็วๆดิ
ไม่เอา
ชิม
ปรุงรสด้วยมะนาว
ชิมน้ำพริกกะปิชิมน้ำพริกกะปิ
ไอ้ไรชิมกะปิเร็วๆดิเอา
ใช้ได้ไหม
เลีย
อ่ะกลับด้านกลับด้านชะอม
กิน
นี่ไข่ชะอมฮะอันที่สอง
อืม อืมอร่อยกว่าน้ำต้มกระดูก
อร่อยยัง
เป็นไงน้ำพริกกะปิใช้ได้ไหมฮะ
เอาขาดอะไรอีกก็เปรี้ยวอีกไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ห่าเว้ย ให้ชิมไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
อืม
อร่อยยัง
อร่อยแล้วกว่าน้ำต้มกระดูกแล้ว
แล้วเอาเปรี้ยวอีกไหม
พอแล้วมั้ง ไหน
อร่อย
ไหนอร่อยไหมไหนกิน
อ่ะ เอาไปเลีย เลีย
อืมอร่อย
อร่อยยัง มะนาวได้
นี่นะครับ ไปตักน้ำพริกกะปิใส่ ตักน้ำพริกกะปิใส่ครกนะฮะ
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
ใส่ถ้วย
อ๋อใส่ถ้วยโอเคโอเค
ต้องขูดออกจากสากให้หมดนะคะ
เอาลิ้นเลียฮะลิ้นเลียก่อน
เลียเลียออกจากสาก
อร่อยอร่อยอร่อย ตัวสากปิ้งตกจังเลย เดี๋ยวสากมาชนสากยุ่งเลย นี่นะฮะ โอ้เละเลยอ่ะละเอียดเลยอ่ะ เก่งเก่งเก่ง ตาบอดตักน้ำพริกจากครกนะฮะ
เอาให้เรียกเลยนะคะ
เสียดายนะฮะของมีน้อย
เออ
ไอ้สวยยังประหยัด
น้อยไปอ่ะ
ว่าซื้อพริกต้องเยอะแยะใส่ไปแค่ครึ่งเดียว
เราก็ต้องให้กินน้อยๆสิ
นี่ครับ
เดี๋ยวมันเป็นของเหลือไม่อร่อย
นี่นะครับน้ำพริกกระปิสูตรบุรีรัมย์
เราใกล้จะเสร็จยังไรอื่นก็จะพัก
เมนูที่ 3
ยัง
แล้ว
ครับ ชะอมชุบไข่ทอด
ตายแล้ว
ก็เราทำอะไรช้าเธอ
เอาไม่ล้างชะอมก่อนเหรอ
ล้างแล้ว
โอเค
ไปถามนะ เธอไม่ช่วยเราเด็ดดีด้วย
เด็ดชะอมที่ล้างแล้วลงในถ้วย
อุ้ย
อุ้ยอะไรเดี๋ยวไข่ตก
อะไรเอาอันนี้ไหม
เดี๋ยวก่อน
เนี่ย
เดี๋ยวไข่มันคว่ำ
ตอกไข่ไก่อย่างละ3ใบลงในถ้วย
โอ้ย
ตีให้เข้ากันพร้อมปรุงรส
ไหนโอ้ช่วยเด็ดไหมจ้าน้องหนูจ้า
ไข่นี่กำลังตีไข่อยู่นะฮะ เรียงเหมือนเบิร์ดเช้าว่าเลย
นี
นักแก่เนอร์
รักแกเด้อ
นักแกเนอร์ แบะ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 
อันนี้เธอตีอย่างอันนี้เธอตีอย่าง
นำชะอมที่เด็ดแล้วลงไปคลุกเคล้ากับไข่ที่ตีแล้ว พร้อมนำไปทอด
ต่อไปจะเป็นการทำ
ทอดไข่
ทอดไข่ชะอมแล้วนะครับไข่
บ้าบอ
น้ำมัน
ชะอมชุบไข่
เอาแล้วเอาอะไรก็เอามา
น้ำมันให้ทั่วนะฮะ อะไรน้ำมันเอานิ้วจิ้มดูนะครับมันสุกหรือยังเพราะน้ำมันร้อนเนี่ยนิ้วจิ้มดูนะฮะ ตาบอดเยื่อนะมึงเฮ้ย โอ้โห กระทะมันยังไม่ทันแห้งเลยรีบเอาน้ำมันใส่ ชะอมนี่เกือบออกนอกถ้วยนะฮะใครตีเนี่ยลองทดสอบดูดิฮะร้อนไหม โอเค อ่ะเทชะอมเลยฮะ วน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 ชะอมวนวนวน เกี่ยวมาเลย นี่นะฮะแล้วก็แซะมานะครับแซะไข่นะครับแซะไข่
เราตำน้ำพริกถ้วยเดียวพอนะ
นี่นะครับ ให้น้ำไข่ จะเป็นแผ่นไหมเนี่ย เอาละฮะ
แต่ไม่เป็นไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวคืออ้วนเหงาหลับแล้ว
ตอนนี้เรา จะกลับด้านไข่นะฮะ จะอมมันจะไม่สุกนะครับเนี่ย จะกลับยังไงดีไม่ให้มันเละครับ เฮ้ย แซ่ จะกลับยังไงดีให้มันเละไม่ให้มันเละฮะเอา ตายแล้วเฮ้ย
เอาลายก็มา
กลับได้แล้วครับปึ๊บอ้าวโอ้โหไม่เละฮะ ไม่เละครับ นี่นะครับไข่ชะอมโอ้โหขอกลับอีกทีนึงนี่ดูสีสันฮะสีสัน ถ้าไม่ไหม้ขอกลับอีกทีกลับอีกที
เอาดิ
นี่ครับไข่ชะอม ไข่ชะอมถ้วยแรกเสร็จแล้วครับเป็นแผ่นไม่แตกไม่เละฮะ
ใช้น้ำมะนาวแน่นะใช่ครับ
แต่สุกหรือเปล่าแค่นั้นเองครับไม่แตกไม่เละนะครับแต่สุกหรือเปล่า นี
แล้วมะนาวเป็นลูกๆออกมา
่ อุ้ยร้อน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 นี่นะครับไข่ชะอมจานแรกฮะ
ล้างให้ด้วยนะขอร้อง ล้างให้ด้วยนะขอร้อง
จานแรกเสร็จแล้ว เรียบร้อยนะครับทั้งหมด3เมนูครับ เริ่มจากผัด
เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้าใส่ซอสหอยนางรมและอันที่สอง น้ำพริกกระปิ ตำโดยเชฟดวงจิตนะครับแล้วก็สุดท้าย ชะอม ชุบไข่ทอดครับ ขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้ามาดูกันใหม่นะครับผมจะเชิญใครมาที่ครัวคุณโย่งทำอาหารให้รับประทานนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ